เอาเปิดภาพมาก็ ให้ชมบรรยากาศ ที่วัดป่าหนองบัว หมู่ 20 ทักทายทุกท่าน วันนี้ฝนตก ฝนตกเมื่อคืน พายุเข้า พายุเข้า โอ้ บกหลายพี่น้อง บกกำลังแห้ง ผู้ใดอยากมาเก็บเอาเด้อ บก บกหล่น บกหล่นหลายพุ้นนะ มึงนะ บกกองเอเล่เลย กองเอเล่เลย บก อยากมาเก็บเอาพุ้นนะ บก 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 เอาไปผ่ากินพี่น้อง ให้อยากเอาบกไปผ่ากินพุ้นนะ หล่นเต็มเลย พาชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว หมู่ 20 โอ้ บก บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่วัดป่าหนองบัว พาชม บรรยากาศตอนเช้าๆ พาชมหน่อไม้สวยงาม โอ้ หน่อไม้ พาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ขี้ขโมยเอาไปเบิดแล้วบ่ พาขี้ขโมยเอาไว้ บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่วัดป่าหนองบัว หมู่ที่ 10 โอ้ บางทีน่ะมันเอา พุ้นน่ะ หอยมันฟัน เหลืออยู่หน่อหนึ่งพุ้นน่ะ บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว ชมบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮา พาเบิ่งหน่อไม้มื้อนี้ ขี้ขโมยละฟันเอาบ่จนเบิดจนเสี้ยง พุ้นน่ะ บางทีมันฟันหน่อไม้ หลักฐาน ไม้มันฟัน ใครอยู่มาปั๊มหน่อยยาว หน่อใหญ่ บรรยากาศ เป็นบรรยากาศฝนตกที่วัดป่าหนองบัว หมู่ 20 พาชมบรรยากาศ พาชมหน่อไม้สวยงาม โอ้ เช้านี้มันบ่กล้าเอา มันได้ฟันหรือมันฟันได้มาก ขี้ขโมย โอ้ หน่อไม้งามพี่น้อง หน่อไม้ขึ้นงาม หน่อไม้สวยงามธรรมชาติ อ้าว พาเบิ่งหน่อไม้มานี่ พาชมหน่อไม้ที่วัดป่าหนองบัว ไปได้ไรมาบูชา หน่อไม้ขึ้นยาว หน่อไม้ขึ้นยาวแล้ว พาชมหน่อไม้สวยงาม ธรรมชาติ หน่อไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หน่อไม้สวยงาม อ้าว ชมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน กว่าฝนจะตกวันนี้ มาจากนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร